ถ่ายวิดีโอนะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะคะ วันนี้ส่งมอบรถอยู่3คันก็ จะมี คันนี้เนาะฟูโซ่หัวปลาดุก คันนี้ไป ศรีสะเกษนะคะ อันนี้ออกคันแรกของวันที่9เดือน2นะคะ วันนี้มีออกอยู่3คัน คันนี้สเปคก็จะเป็นหัวปลาดุกแคปนะคะ เครื่อง 6M60 240 แรงม้า เป็นเครื่องคอมมอนเร็วนะคะ เทอร์โบ ลูกค้าได้เลิกแล้วนะคะ อันนี้คือ เอาเลิกเรียบร้อยออกมาจอดอยู่หน้าอู่แล้ว ความยาวกระบะคันนี้3 เมตร 60นะคะ ระแนง2ตัว ทำเป็นสีฟ้าโกเบใส่ ท่อเอฟ เลดนะคะปลายไทเทคันนี้ใส่คัสซีไทยนะคะคัสซีไทย เป็นคัสซีใหญ่ประมาณ10 นิ้ว เล่นลายได้แจ่มมากคันนี้สีแดงชมพูม่วงเหลืองนะคะ คันนี้ออกไปอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะใครเจอทักได้รถจากอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะคะ ก็พร้อม จะออกเดินทางแล้วนะคะอันนี้ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะรอลูกค้าออกเดินทาง เจอกันได้ที่ศรีสะเกษนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ